ออกแถลงการณ์ในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้มานั่งเมืองอวยยศอวยพรเจ้าหลวงพีพีค่ะ เป็นนักแสดงนะคะ แล้วก็วันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้ครองรักกับบิวกิ้นค่ะ สืบไปนะคะ แล้วก็ในการนี้พระมหาเทวีเจ้าจะมาร้องเพลงวันเกิดให้กับเจ้าหลวงพีพีณบัดเดี๋ยวนี้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday to you. We wish it.